อาจารย์ครับ ช่วยดูภาพของตลาดหุ้นไทยหน่อยนะฮะ
ครับผม
<chuckles>
โอ้ยคนอื่นเขาไปไหนตอนไหนแล้วนะฮะเรานี่ก็ยังอยู่
เรายัง
ใช่
ตรงนี้นะฮะ
อืม
bond yield ลดลงมา
ครับ
<chuckles>
เยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ earning yield gap ควรจะถ่างขึ้นมาได้แล้วนะฮะก็ไม่อยากจะซื้อกัน
ก็ยังลงอยู่ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
เยอะ มันคืออย่างที่คุณแสบบอกนะถ้าเอาเซ็ตเราเนี่ยไปเทียบกับเขาเรียกว่าเวลาเทียบต้องเทียบกับคู่แข่งใช่ไหมถ้าเราไปเทียบกับฟิลิปปินส์เทียบกับอินโดนีเซียตอนนี้มันกลายเป็นว่า ดัชนีเรามันดูมัน underperform สองตลาดเนี่ยอยู่นะครับเพราะของเราเนี่ยเทรดในกรอบล่างนะครับสองตลาดนั้นเขาเริ่มจะแบบ มีการฟื้นขึ้นมาบ้างละก็เป็นไปได้ว่า ในส่วนของภาพตัว นักลงทุนเนี่ยอาจจะยังมองว่าหนึ่งก็คือดัชนีแถบเนี้ยโดยเฉพาะหุ้นเราเนี่ยถ้าดู pure ตัวเขาเรียกว่า forward PE เอาปีนี้นะ
ค่ะ
มันก็ไม่ถือว่าถูกเท่าไหร่นะครับมันก็เทรดระดับ forward PE ประมาณสัก16 เท่าก็ถือว่าไม่ถูกหลักนะครับถ้าเทียบกับยิ่งถ้าเทียบกับตลาดหลักๆเรื่องมันเทรดต่ำกว่านี้นะครับใน dividend yield ที่เท่ากันเนี่ยนั้นไอ้ส่วน earning yield gap ที่คุณแสบพูดถึงเนี่ยมันกว้างขึ้นแหละแต่ผมมองว่ามันอาจจะยังถ้าภาวะที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยเขายังอาจจะต้องการต่อในเรื่องของ yield gap ว่าให้มันควรจะกว้างกว่านี้สักหน่อยไหมนะครับถึงดึงดูดความสนใจ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยโดยช่วงสั้นก็ดูเหมือนยัง ขาดแรงจูงใจแล้วประกอบกับตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับก็เมื่อวานนี้มูดี้เขาก็ปรับลด ในส่วนของ outlook ของเครดิตของจีนมาลงมาเป็น negative นะครับก็จากปัจจัยที่เราทราบกันแหละว่าเขาก็ประเมินว่าหลังจากนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมันจะอยู่ในภาวะที่ ขยายตัวไม่ได้ขยายตัวสูงระดับ 5% ที่เคยเกิดนะครับตอนดีมากๆเนี่ยมันไป
อืม
6-7% นั้นมันได้จากภาคอสังหาช่วยด้วยตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของจีนซึ่ง ต้องใช้เวลานานแน่ในการแก้การเติบโตโดยรวมของจีนจะชะลอตัวลงมานะครับปีนี้ปีหน้าเขาคาดว่าโต4แล้วหลังจากนั้นอีก 3-4 ปีเนี่ยอาจจะเห็นการขยายตัวประมาณ 3.5 3.8 ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็พึ่งพาจีนเป็นหลักการอุปสงค์จากทางฝั่งจีนโดยเฉพาะส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เราหวังไว้เยอะตอนนี้มันต้องปรับแผนหมดใหม่หมดแล้วละมันก็ได้ทำให้ ปัจจัยบวกในเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจทางภายนอกที่จะเข้ามาหนุนเราดูตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมี นะครับแล้วก็กำลังซื้อในประเทศก็รัฐบาลก็พยายามจะเพิ่มรายได้ให้กับคนในประเทศเพิ่มสภาพคล่อง
อืม
กระตุ้นการบริโภคแต่ว่ามันก็อยู่ระหว่างการ ดำเนินการแล้วก็รอดูผลของ มาตรการเหล่านี้อยู่นะครับก็เลยทำให้หุ้นโดยรวมๆดูแล้วยัง บ้านเรายังดู underperform ตลาดนะครับแล้วก็ต้องมองว่านะครับในส่วนของกลยุทธ์ของ นักลงทุนสถาบันต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะในเอเชียเมื่อวานนี้ผมเห็นเนื้อข่าวเนื้อข่าวชิ้นหนึ่งนะครับเขาก็ประเมินว่าตอนนี้เขาก็มีการ ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการ ยังพูดได้ว่ายังเป็นการขายหุ้นในกลุ่มเอเชียอยู่นะครับหุ้นจีนวันนี้โดนขายเยอะเหมือนกันนะครับของเราก็ตลาดโดยโมเมนตัมที่อ่อนมันอาจจะเป็นเป้าได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการเก็งกำไรทางขาลงนะครับสำหรับดัชนีราคาหุ้นในกรณีถ้ามันมีปัจจัย ลบที่มากดดันนะครับหุ้น Big Cap นะครับซึ่งสัปดาห์ก่อนเราโดนใน2 sector ก็คือ sector ขนส่งกับ sector ที่เป็นพลังงานต้นน้ำมันก็กดราคาหุ้นลงมาอันนี้มันเลยทำให้หุ้นบ้านเรายังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่อ่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมโอ้โหนะฮะรัฐบาลก็อุตส่าห์ออกนะมาตรการนี่เพิ่งประกาศออกมานะครับกับการประชุมครม.นะฮะว่าเอาล่ะเป็นมาตรการในการที่จะลดหย่อนภาษีในการ
ครับ
ค่ะ
ช้อปปิ้งนะฮะ 50,000 บาทดักได้ไหมอาจารย์ช่วยได้ไหม
ผมว่ามันก็ช่วยได้นะกระตุ้นมันก็จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อเขาเรียกว่าเป็นฐานเดิมที่มีกำลังอยู่แล้วอ่ะก็เป็นการกระตุ้นให้เขามาใช้เงิน มันก็ไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มกำลังซื้อ ในระดับ
อืม
กว้างก็คือฐานรากเนี่ยซึ่งอันเนี้ยต้องรัฐบาลต้องการทำแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงเรื่องวินัยทางด้านการเงินแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าการกระตุ้นตรงนี้มันอาจจะรอบในการหมุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่
ครับ
รัฐบาลคิดไว้เพราะรัฐบาลคิดไว้เนี่ยคิดในแนวของการใช้พวกโทเค็นในการหมุนรอบนะครับของการใช้เงินซึ่งตรงนี้มันมีข้อจำกัดตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ
กำลังซื้อมันคงจะดีมาระดับหนึ่งเป็นหุ้นเป็นรายตัวเป็นรายตัวไปแต่ว่า
ครับ
จะไม่ได้เป็นการ กระตุ้นในส่วนของ GDP ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆเนี่ยตรงนี้เราคงยังคาดหวังได้ ไม่มากนะครับนะ
ครับผมว่าประกาศเร็วไปหน่อยเพราะอะไรรู้ว่ากว่าจะใช้
ค่ะ
มาตรการทางภาษีตรงนี้เนี่ยก็ปีหน้านะฮะ
คนไปอั้นเนี่ยอย่างเงี้ยคนมันจะอั้น
ก็
อืม
อย่างธันวาเนี่ยคนที่คิดจะซื้อรอก่อนเดี๋ยวมกราเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
<laughs> เออเอานะครับ
มันก็จะหายไปเดือนหนึ่ง
ครับผมเอาเพราะฉะนั้นถ้าโดยเชิงเทคนิคอาจารย์วางกราฟขึ้นมาเลยวันนี้เราควรวางตัวกันแบบไหนอย่างไรดีฮะ
ใช่ เดี๋ยวผมแชร์ชาร์ตไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวอัปเดตทางอเมริกาเนี่ยโอ้โหมันไอ้
ค่ะ
ดีฮะ
trader พวกตลาด swap นี่มัน bullish กับไอ้ตัว ดอกเบี้ยเขานั่งเยอะ ครับ
ครับได้ครับ นะฮะผมให้คุณผู้ชมดูภาพตลาดตอนนี้ก่อนนะ
ขึ้นเลย
ค่ะ
ครับ 1,380 จุดอ่ะกราฟมาแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวรออาจารย์สักครู่หนึ่งนะฮะ อาจารย์จะ
ก็จะเป็นชาร์ตของ index นะครับก็ถือว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยยืน
ค่ะ
1,400 ไม่ได้นะครับยืน 1,400 ไม่ได้ต้องประเมินว่าโมเมนตัมตลาดเนี่ยยังดูไม่น่าจะไว้ใจได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะผมว่ายังคงต้องระวังอยู่นะครับเพียงว่ากรอบสัปดาห์นี้นะครับก็อยากให้สังเกตบริเวณจุด แนวรับเป็นบริเวณโลเดิมเลยแหละตั้งแต่ตัวเลข136ถึง 1,370 เนี่ยตรงนี้เป็นจุดสังเกตนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าสัปดาห์นี้ยืนได้เนี่ยสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าที่เหลือของเดือนนี้ผมว่ามันหวังการฟื้นของราคาหุ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าก่อนการขยับขึ้นในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะต้องดูตัวเลขใกล้ๆระดับ 1,400 จุดตรงต้นๆเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นด่าน แนวต้านสำคัญซึ่งมันเป็นแนวต้านทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัว EMA นะครับ38 วันเนี่ย34 วันเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตรงนี้เห็นว่าตรงนี้มันเป็นแรงกดของแนวโน้มขาลงอยู่เพราะฉะนั้นช่วงสั้นดูสัปดาห์นี้ ถ้าไม่ทำโลไปเนี่ย ในช่วงที่เหลือของเดือนนี้ผมว่ามีโอกาสฟื้นตัวเพราะว่าเดือนนี้จริงๆเนี่ยตามลักษณะที่ว่ามันเป็นฤดูกาลเนี่ยมันจะเป็นช่วงของนักลงทุนสถาบันเขาจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามามีการเริ่มกลับมาทำปิดของราคาหุ้นก็เป็นไปได้ว่าบทบาทของสถาบันในเดือนนี้ถ้าตลาดไม่ทำโลเนี่ยอาจจะเห็นการฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้ได้ครับ
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของการหาหุ้นก็ต้องหาหุ้นเล่นเทรดสั้นถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็หา
อ่ะ
อา
หุ้นถูกสั้นๆนะครับในช่วงเนี้ยถ้าเป็นตัวที่แบบหวือหวาตลาดเขาเทรดกันช่วงนี้เพลินตัวบิตคอยน์มันขึ้น
เอาสักหน่อย
ค่ะ
มายืน 40,000 เหรียญได้นะครับดังนั้นมันก็เป็นแรงเก็งกำไรเข้าไปพวกตัวที่มันเกี่ยวพันกับหุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับเราก็เห็นว่าวันจันทร์ก็จะมีพวก XGG นะครับ Booker TTA นะครับหรือว่าตัว
อืม
JTS นะครับที่ทำธุรกิจในเชนพวกคริปโตเคอเรนซีพวกนี้มันมีแรงเก็งกำไรเข้ามาและอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่เห็นแรงซื้อนะครับในช่วงวันจันทร์จะเป็นพวกกลุ่ม Big Cap ที่เป็นเป้าของกองทุน TESG เนี่ยเริ่มจะเห็นแรงซื้อเข้ามาละซึ่งกลุ่มนี้ผมก็ว่าคาดว่ามันน่าจะมีแรงซื้อต่อเนื่องในเดือนนี้ก็จะเป็น กลุ่มหลักๆเนี่ยอยากจะให้ดูพวกเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่ใน TESG ที่คาดว่ามันจะมีแรงซื้อแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานพอใช้ได้เนี่ยผมว่ายังน่าจะขยับปรับตัวขึ้นได้ครับคุณแซม
ครับผมอ่ะไปดู TESG ครับหุ้นที่น่าสนใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
หุ้นไหนฮะอาจารย์ฮะ
ตัวไหน
ครับ ดูไปที่ตัวหลักเลยนะครับตัวปตท.นะครับก็ตัวปตท.เนี่ยนะครับกำไรไตรมาส
อืม
3เนี่ยนะครับเขาทำได้ตัวเลขประมาณ 3.1 หมื่นล้านบาทก็ฟื้นตัวดีนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year หลักๆก็มาจากทั้งธุรกิจในเรื่องของการขายก๊าซของปตท.
ค่ะ
ธุรกิจผลิตสำรวจของสผ.มีกำไรสต็อกเข้ามานะครับส่วน Q4 เนี่ยกำไรเบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่าอาจจะหดตัวลงมา Q on Q นะแต่ Year on Year ถือว่าขยายตัวใช้ได้ตัวเลขกำไรไตรมาส 4 คาดว่าน่าจะทำได้ระดับประมาณสัก 2.5 หมื่นล้านบาทนะครับก็หลักๆก็จะได้แรงหนุนจากปริมาณขายก๊าซปริมาณ การขายก๊าซของปตท.เป็นหลักนะครับก็ประเมินว่าตัวปตท.เนี่ยนะครับน่าจะเป็น ตัวหลักนะครับที่เป็นตัวแทนหุ้นกลุ่มพลังงานที่จะเข้ามีแรงซื้อในพวกกองทุนนะครับ TESG นะครับประกอบกับราคาถ้าดูราคาในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราทำราคา Fair Value ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานไว้ที่39 บาทนะครับก็ประเมินว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าจะได้แรงซื้อจากกองทุน ESG ที่จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ ปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าครับนะครับอัน
ครับผม
ค่ะ
นี้ก็เป็นปตท.
อ่ะฮะ
ค่ะ
ได้
นี้มาดูในส่วนชาร์ต
ครับ
ของปตท.ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจมีสัญญาณบวกด้วยนะครับว่าถ้าคุณแสบคุณมนเห็นเนี่ยจะเห็นว่าตัวราคาหุ้นปตท.เนี่ยในช่วง 2-3 วันเนี่ยมันมีการผ่านเขาเรียกว่าตรงนี้เรียกว่า downtrend line ไปครับซึ่งมันเป็น downtrend ก็คือเป็นแนวกดขาลงอยู่
อืม
นะครับมันทำให้ ถ้ามีการสัญญาณการผ่านขึ้นมาได้นี่ถือว่าเริ่มจะมีทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากเม็ดเงินนะครับที่มันเริ่มเข้ามาแล้วก็เป็นรูปเป็นในส่วนของ เป้าของการซื้อของกองทุน ESG ด้วยแล้วก็ค่าโมเมนตัมของทางเทคนิคก็เป็นบวกด้วยนะครับโดยแนวรับเนี่ย ดูที่ประมาณ 34.25 นะครับถ้า ยืนเหนือบริเวณนี้ได้เฉพาะถ้าไม่ต่ำกว่า 15 เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสขึ้นไป test นะครับ high เดิมบริเวณนี้ใกล้ๆ 36 บาทก่อนนะครับถ้าพ้นไปได้ก็ไปดูเป้าข้างบนประมาณ 38 บาทนะครับในส่วนของตัวปตท.
อืม ค่ะ
ครับผมอ่ะปตทนะฮะไม่ใช่สผนะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะคือราคาน้ำมันหล่นลงมานี่ไม่เกี่ยวกับปตทถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับก็อาจจะไปเวทในส่วนของตัวฝั่งสผ.ลงเพราะว่าปตท.ก็ถือสผ.ด้วยเพียงแต่ว่าในเรื่องของการขายน้ำมันนะครับขายก๊าซในประเทศตรงนี้มันยังได้ภาพของการฟื้นตัวตามกิจกรรมเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส 4เนี่ยยังได้พอช่วยหนุนอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ก็ดูไปในส่วนของธีมของในตัวเนี้ยนะครับตัวมาตรการลดหย่อนภาษีที่ใช้ซื้อสินค้านะครับถ้าเรียกตามชื่อเต็มเนี่ยมันจะฟังดูแล้วมันจะเรียกยากนะ Easy
Easy อะไร Receive อะไรสักอย่างหนึ่ง
E Reset มันจะเรียกยากนิดนึง
Easy to Receive
นะมันจะไปเรียกก็มันยากให้คนจำยาก
แต่ชื่อเขา Easy นะ
ก็ผมใช้
<laughs> ครับผม
ใช้ว่าเป็นมาตรการนะครับลดหย่อนเวลาซื้อสินค้าแล้วกันมันจะได้ฟังดูง่ายๆหน่อยนะครับก็ดูเป็นลักษณะของเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นแล้วกันตามกลุ่มนะครับพวกสินค้าโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์มือถือเนี่ยถ้าประเด็นข่าวนี้ออกมาเนี่ยคนที่คิดจะซื้อจริงๆคนที่คิดจะซื้อตั้งแต่เดือนก่อนเขารอหมดแล้วล่ะเพราะเขารู้ว่ามาตรการนี้มันจะออกมาก็ส่วนใหญ่ก็จะไปอั้นถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ยอดขายในช่วงของ มกราคมกุมภาเนี่ยในส่วนของพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ใช้ในบ้านหรือการใช้จ่ายต่างๆจะไปดีเอาช่วงมกรานะครับเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งที่เราดูก็เป็นธีมเก็งกำไรก็ดูไปที่
ค่ะ
COM7 นะครับก็แนะนำในส่วนของในเชิงกลยุทธ์แล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะได้แรงบวกจากยอดขายที่น่าจะเริ่มเข้ามาในช่วงต้นปีหน้าประกอบกับมันก็มีแรงจูงใจจากการเปลี่ยนรุ่นตัว
อืม
iPhone ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับราคาหุ้นนะครับก็ปรับตัวลงมานะครับก็ประเมินว่าในส่วนของตัวแฟร์เนี่ยถ้าดูจาก consensus ก็ยังอยู่ที่แฟร์จะอยู่ที่ 24 บาทก็ดูมี gap จากราคาปัจจุบันอีกประมาณสัก 1 บาท นะครับก็มองว่า เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นและกันสำหรับตัว COM7 นะครับส่วนกรอบแนวรับแนวต้านนะครับของ COM7 เนี่ยนะครับถ้าดูจากชาร์ตของ COM7 จริงๆเนี่ย ชาร์ตราคาดูยังไม่ค่อยดีนะคุณแดกเพราะว่าราคามันมีจังหวะทำ new low ลงมานะครับก็คงโดนกดดันในเรื่องของ ยอดขายที่ชะลอตัวแล้วเรื่องของการปิดสาขาที่เข้ามามีผลด้วยนะครับช่วงสั้นเนี่ยก็แนะนำเก็งกำไรในเชิงเทคนิคนะครับก็แนะนำเก็งกำไรโดยมีแนวรับนะครับ 21.4 22 นะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนดูแนวต้านแรกนะครับบริเวณ 23 บาทเนี่ยนะครับถ้ายืนได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถว 23.8 ก็มีแกลบ เทรดสั้นๆประมาณสัก 1 บาท นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับสองตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
ค่ะนักลงทุนถามถึงตัวฮาน่าค่ะอาจารย์ว่ายังสามารถที่จะถือต่อได้ไหมคะฮาน่า
ก็คิดว่าถือได้นะก็รับปัจจัยลบในเรื่องของพวกยอดขายนะครับในกลุ่มสินค้าหลายๆตัวเขาที่มันฟื้นตัวช้ามาระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีการถ้าเดลต้ามันมีการปรับออกอาจจะมีการ
ค่ะ
ปรับเวทนะครับการถือหุ้นในกลุ่มนี้ได้นะครับตอนนี้ราคาก็สำหรับคนที่ถืออยู่นะครับก็ดูแนวรับตรงนี้เลยนะครับจุดโลเนี่ยที่เขาลงมาทำจุดโลบริเวณ46 บาท
ค่ะ
ไม่ใช่46สิ ลูกหนึ่งนะครับ
อืมครับ
ที่บริเวณ43 บาทตรงเนี้ยนะครับที่มาทำโลตรงเนี้ยถ้ายืน43 บาทได้เนี่ยไม่มีสัญญาณลบอะไรนะครับเพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นไปข้างบนเนี่ย48ถึง50 บาทตรงนี้มันอาจจะติดแกบแนวต้านตรงนี้อยู่ครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ CPO เช่นเดียวกันค่ะ
CPO นะครับ
อ่า
อืม
ก็ตัวราคา หุ้นเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าภาพระยะสั้นมันมีการทำหลุดโลไปนะครับตรงนี้ยังตลาดก็ต้องประเมินว่ายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นการหลุดโลแบบ error ของการเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นช่วงสั้นเนี่ย ถ้ามีทุนต่ำๆหน่อยเนี่ยแถวๆถ้ามีเข้าไว้ประมาณสัก50 51เนี่ยผมว่ายังพอถือหุ้นได้นะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยผมว่า รอราคาช่วงปรับลงดีกว่านะครับเพราะดูทิศทางราคาดูแล้วมันดูเหมือนมันฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่อ่ะมันดูอ่อนกว่าตลาดผมยังไม่ค่อยอยากให้เข้าไปซื้อมากนะแม้ว่าจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่มันอยู่ในกลุ่มของอาจจะเห็นแรงซื้อจากกอง
ค่ะ อืม
ESG เข้ามาระดับหนึ่งแต่ด้วยโมเมนตัมของราคาที่ดูไม่ค่อยดีอ่ะนะครับงั้นถ้าจะซื้อผมว่าต่อราคาแถว50ต้นๆปลอดภัยกว่าครับ
ค่ะ อืม
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวค่ะ EGCO ค่ะอาจารย์ EGCO เนี่ยจะรอรับซื้อตรงไหนดีคะดีคะ
ก็
EGCO เนี่ยน่าสนใจ
ตัว ราคาหุ้นก็ปรับลงมา
ค่ะ
ก็ถือมันเป็นเทรนขาลงยาวมาระดับหนึ่งแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันกำลังหาจุด bottom ของราคาอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ย bottom เนี่ยยังดูจะยัง confirm ยากอยู่นะครับถ้าชอบส่วนของตัวโรงไฟฟ้าอย่าง
ค่ะ
EGCO เนี่ยผมว่าอาจจะต้องดูแนวรับอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีการทำ low ที่มันยกสูงขึ้นหรือเปล่านะครับบริเวณ120 บาทถึง115 บาทตรงเนี้ยผมว่ารอจังหวะนิดนึงว่าถ้าราคาหุ้นเขาไม่มีทำ
อืม
low ต่ำกว่า115 120 ตรงเนี้ยภาพมันจะเป็นภาพของการ ค่อยๆทยอยฟื้นตัวแหละมันก็จะเป็นภาพของต้องใช้ระยะเวลามันจะไม่หวือหวา บวกขึ้นไปแรงๆก็คิดว่ารอได้นะครับในส่วนตัว EGCO ครับ
อือฮึ ค่ะ แล้วอย่างตัว CPN ล่ะคะอาจารย์
ก็ดีนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เราชอบเพราะว่าเราคาดว่าในส่วนของ รายได้ต่างๆในช่วงไตรมาส 4เนี่ยมันจะปรับตัวดีขึ้นแล้วก็เพิ่งเปิดสาขาใหม่ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
กรอบตัว CPN เนี่ยตอนนี้ในมุมมองเชิงเทคนิคนะครับตอนนี้มัน ปรับตัวไปล่าของชายธงเป็นแฟลตนะครับซึ่งตอนนี้มันกำลังหุ้นของ CPN มันกำลังรอ test flag กับด้านบนตรงนี้อยู่นะครับถ้าผ่านไปได้แล้วถ้ายิ่งมี volume เข้ามาปุ๊บด้วยเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการ confirm pattern ที่เรียกว่าเป็น bullish flag ก็คือราคาหุ้นมันจะกระชากตัวขึ้นต่อนะครับก็ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ประมาณสักบริเวณ70
อืม
67นะครับถ้าดูตัวเลข firm ๆเนี่ยถ้าเราเห็นการผ่านระดับประมาณสัก68แล้ว volume เข้ามาเนี่ยผมว่า follow buy ได้นะครับก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านแรกก็จะเป็น70แล้วถัดไปเนี่ยจะไปที่75เลยนะครับกรอบบนเนี่ย
อืม ค่ะแล้วก็
ครับ
AOT ค่ะ
โอ้โหอันนี้ OT
อืม
AOT นะครับก็ ไปภาพการฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็ลงมาทดสอบแนวรับทางโครงสร้างใหญ่เลยก็ถือว่าแนวรับตรงนี้ยังรับอยู่แล้วก็มีการดีดขึ้นมานะครับราคาก็น่าจะรับปัจจัยลบไประดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับถ้าจะซื้อเก็งกำไรก็ดูอาจจะดูถอยมาประมาณสัก50
ค่ะ
59 58เนี่ยแต่เน้นเป็นการถ้าซื้อก็คงต้องถือลงทุนแหละนะครับเพราะว่าเรื่องของการดีดกลับเนี่ยถ้าดูจากในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานอาจจะยัง
ค่ะ
แรงบวกในเรื่องของประเด็นข่าวบวกตอนนี้มัน ยังดูมีเข้ามาไม่เยอะนะครับก็อาจจะต่อเนี่ยบริเวณสัก58
อืม
59นะครับซื้อไว้ระดับหนึ่งก่อนไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเกิดมันยังมีปัจจัยเรื่องของเที่ยวบินที่มันไม่ฟื้นเพิ่มเติมหลังมกราเนี่ยถ้าราคาหุ้นเขามีการก็ยังมีจังหวะที่อาจจะ
ค่ะ
ปรับลงมากรอบแถว55ได้เพียงว่าตอนนี้มันก็ฟื้นจากภาวะที่มันเป็น oversold ค่อนข้างมากมันก็เป็นการดีดกลับตามราคาที่ถูกขายมากเกินไป
อือฮึ
นะครับก็
ค่ะ
ถ้าจะซื้อต้องเน้นลงทุนยาวแล้วก็ไม่ต้องรีบครับต่อราคาถ้าราคาไม่ถูกผมว่าไม่ต้องรีบซื้อครับ
อืมค่ะ แล้วก็ BEM ค่ะอาจารย์
ตัวเบมนะครับ ก็น่าจะได้แรงหนุนจากพวกตัวเลข traffic ในช่วงไตรมาส 4นะครับก็มองว่าราคากำไรก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะฟื้นได้นะครับตรงนี้ราคาลงไปทดสอบแถวๆ 7.8 มารอบนึงแล้วตอนนี้อยู่จังหวะการดีดกลับนะครับก็ น่าจะมีจังหวะนะครับกลับไปได้ตาม ราคาทาง มูลค่าทางปัจจัยพื้นฐานเขานะครับก็กรอบทางปัจจัยทางแนวต้านเนี่ยก็จะดูแนวต้านแรกที่ 8.3 ก่อนแล้วก็หลับระดับถัดไปเนี่ยก็ ประมาณสัก 8.5 คิดว่าราคาหุ้นน่าสนใจน่าจะมีการขยับตามตัวเลข กำไรในช่วง Q4 ที่ยังน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะอาจารย์แอดวาน
ครับผม
เสียงหายแล้ว <laughs>
ครับก็
ไม่ได้ยินเสียงได้ยินแล้วอาจารย์
ในตัว Advance นะครับก็เป็นลักษณะ
อ่ะ
pattern ที่เรียกว่ามันเป็น sideway นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตรงนี้ครับหมวด214นะครับถึง225
ค่ะ
บาทผมว่าก็ทางลงทุนซื้อขายตรงนี้ก็เทรดในเนี้ยนะครับก็215
ค่ะ
214ก็ซื้อได้นะครับขึ้นไป225นะครับถ้าเห็นก็
อืม
take profit ไปก่อนก็ gap เทรดประมาณสัก 8-10 บาทนะครับ
อืม
เอา
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคร
ได้ครั
ับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
บได้ครับได้ครับสวัสดีครับคุณแสบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ